อ่านะครับ วันนี้นะครับ จารย์แซ่บอยู่ที่เซ็นทรัลโคราชนะครับ ยังอยู่ที่ร้านขายโรตีสายไหมนะครับ นี่นะ นี่กำลังทำเลยนะครับ มีหลายแป้งมากเลยนะ อันนี้อันนี้อันนี้แป้งอะไรครับเนี่ย
แป้งทุเรียนค่ะ
นี่แป้งทุเรียนนะ
ค่ะ
ที่หน้าเรามีกลิ่นทุเรียนน้ำหอมทีเดียวเชียว
ใช่ค่ะ เราผสมเนื้อทุเรียนจริงเลยนะคะ
เอาเหรอไม่ใช่เอาแต่กลิ่นนะ
เป็น ไม่ใช่ค่ะเป็น
อันนี้คือเอาทุเรียนจริงเข้าไปเลย
เนื้อหมอนทองแท้ทรูค่ะ
อ๋อเนื้อแหมหมอนทองแท้ทรู
ของแท้ ใช่ เป็นของแท้ของแท้โคราชเลย
<laughs> แม่ แม่วัยรุ่นซะเลยนะแม่ค้านี่นะ
ใช่
นี่นะครับ แกผสมเนื้อทุเรียนเข้าไปเลย
ใช่ค่ะตัวนี้เป็น
ไม่ใช่จะ
signature ของร้านเรานะคะลูกค้า
ไม่ใช่เฉพาะแป้ง นี่แล้วก็เว่ลาขายก็ขายอย่างงี้นะครับนี่
ใช
ไอตัวนี้ก็ผสมเหมือนกัน
ไส้ก็เป็นทุเรียน ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไส้ก็เป็นทุเรียนนะคะ
แล้วก็มีไส้อื่นด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่ชาไทยมะพร้าว
ใช่ค่ะมีตอนนี้มีห้ารสชาติ
แตง เอ้ย เตยหอมมาโทษแตงเลยกุหลาบ กุหลาบมี
ใช่ค่ะรสกุหลาบ
กุหลาบป่าซัน
ใช่ค่ะปากซานกุหลาบปากช่องก็มีนะคะ
เฮ้
ไม่ใช่แค่ปากซานค่ะ
นี่อ่าอันนี้จะเป็นแป้งใบเตยใช่ไหมฮะอันนี้แป้ง
ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะสีเหลืองสีเหลืองอ๋อ
ไม่ใช่อันนู้นอันนู้น เขียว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 
สีเขียวนี่คือใบเตยค่ะใบเตยแพเดินแพเดิน
ใบเตยไม่บอกให้ชัดเจนนะผมเนี่ยอ่า เออแล้วอันนู้นอันนู้นอันนู้นสี
yes อันนี้คือชาไทยไทยที
แป้งอะไรชาไทยอ๋อนี่
ไทยที
เวลาเขาก็เขาขายก็จะขายเป็นชุดอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะ เป็นชุดพร้อมแป้ง
มี มีแป้งแป้งแล้วไปม้วนเอาเนี่ยครับเออ
ใช่ค่ะ เป็นชุดเป็นเซตนะคะ ก็คือทุกตัวเนี่ยหนึ่งร้อยค่ะ ต่อเซตต่อชุดนะคะ
หนึ่งเซตเซตละร้อยยกเว้นทุเรียนนะที่มีต้นทุนค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับเป็นก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ยกเว้นทุเรียนทุเรียน ร้อยห้าสิบบาทค่ะแต่ว่าอร่อยคุ้มค่า
อ่าเดี๋ยวดูดูแกวนดูแกวนซะหน่อย
คุ้มค่ามาก
นี่ไม่ธรรมดา
หาทานยากนะคะทุกคน
นี่คือไส้ทุเรียนนะจะเอ่อเป็นเป็นแป้งทุเรียน
ใช่ ของเราเป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกในโคราชค่ะ อ่า มีเพจ Facebook ด้วยนะคะ ชื่อเพจบ้านครูขนมค่ะ
เพจบ้านครูขนมนะไปติดตามกันนะครับ
ค่ะอยู่ตรงตรงป้ายหรือว่าตรงกล่องก็มีค่ะ
อืม
โลโก้ของเราอยู่ตรงป้าย
อันนี้คือทำสูตรทุเรียนของแกนะครับนี่นะ
ใช่ ค่ะ ของเรานะคะ texture คือของเราเนี่ย มันจะความโดดเด่นก็คือไส้มันจะละมุนมากค่ะ ละลายในปากเลยนะคะ
ไม่เชื่อหรอกอย่ามาโกหกผม
เรามีให้ชิมฟรีค่ะ test ฟรีค่ะ
<laughs> นี่นี่นี่ก็มีบอกมีชิมฟรีแต่ว่าอ้าวแล้วไหนแล้วชิมฟรีไม่เห็นมีบอกอะไรเลย
ตามป้ายเลยใช่ อ๋อ เราอยากให้ลูกค้าได้ชิมแบบสดๆ
อ๋อไอ้กินแบบร้อนๆดัสปาร์กมาเลย
ใหม่ ๆ ค่ะลูกค้าสามารถแจ้งความ yes ค่ะ
อ่า
ไม่ไม่ต้องแบบเป่านะคะเอาร้อนๆออกจากเตาเลย
เออเออเออดัสปาร์กมาเลยนะออกจากเตามาเลยมาแต่ขอให้บอกแกนะครับเดี๋ยวแกมาทำให้กินตอนนี้อยู่ที่
yes ใช่ค่ะ
เซ็นทรัลพลาซ่าโคราชนะครับชั้นหนึ่งนะครับ
โคราชค่ะ ค่ะ
ที่งานตลอนกินสี่ภาคนะครับเอามาพี่ผมอยากกินเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดคืออยากกินฟรีฮะไม่ใช่อะไร
สี่ภาค ได้เลย ค่ะ อยากกินฟรีเราจัดให้ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่แบบนั้น
รอสักครู่นะคะ just moment please
<laughs> นี่นะครับ เป็น ทุเรียนนะฮะ ข้างในเนี่ยอาจจะมีหนามทุเรียนอยู่บ้างแฮ่ไม่ใช่
ค่ะ
นะครับเอาเนื้อทุเรียนไปใส่ข้างใน
ค่ะ
นะครับผมว่าเป็น texture
เราจะมีเนื้อทุเรียนนะคะแล้วก็
กลิ่นมันก็หอมดีนะ
เราใส่เยอะนะลูกค้า
เออ
ใครที่เป็นคอทุเรียน
ใส่นี่ใส่ไปตันกว่า
เหมาสวนมาเลยค่ะ ที่ว่าทุเรียนขาดตลาดแพงนี่คือมาจากร้านเรา
<laughs> อ๋อเพราะมาอยู่ที่นี่กันหมดแฮ่
ค่ะ
แน่นอนจริงนะครับมาเนี่ย เอ่อ อยากจะชิมอันไหนแจ้งแก เดี๋ยวแกทำให้นะฮะ
ใช่ค่ะ แจ้งมาได้เลยค่ะแม่ค้าให้ชิมฟรีทุกรสนะคะ
มา
อิ่มแล้วเราเสิร์ฟน้ำด้วย
โอ้ย
นะคะ แบบว่าทานแบบจุกๆติดคอเนี่ย
เออ
แล้วก็กลับบ้านได้เลยนะ
มาจากบ้านเนี่ยมาขอกินนี่แล้วกลับได้เลย
ค่ะมาขอกินนี่ได้เลยค่ะ
นะฮะ
กินแทนข้าวให้อิ่มไปได้เลย
<laughs> กินแทนข้าวเลย มา เดี๋ยวลองมาชิมกันนะครับ
เดี๋ยวเราชิมรสชาติที่แบบว่าเป็น ตัวท็อปเป็น signature นี่นะคะ
อ่านี่เป็น สายไหมทุเรียนนะ
นี่แป้งทุเรียนนะคะนุ่มๆหนุบๆเลยเพิ่งออกจากเตาร้อนๆ
อ่า อ่าฮะ นี่แป้งทุเรียนแล้วก็เดี๋ยวจะมีไส้ทุเรียนด้วยนะครับ มีไส้ทุเรียนแบบนี้นะ
เป็นทุเรียนที่แท้ทรูเลยนะคะ
นี
เราใช้ทุเรียนหมอนทองนะคะ
่ โอ้โห
ทองไม่ทองก็ดูค่ะ
โอ้โห ดูสีซะก่อน
สีก่อน ดูสีก่อน
นะครับ
อันนี้คือไส้นะคะ
อ่า นี่เป็นไส้ เป็นไส้ เป็นไส้
ค่ะ เป็นไส้ทุเรียน ดูเรียนดูเรียน
ดูเรียนดูเรียน ไม่ดัสปาร์กนะ นี
วิธีการห่อนะคะเราก็เอาไส้นะคะ
่ กั้นใจวนขวา ไม่ใช่นะ
วางบนแผ่นนะคะ on top
อันครับ
paper
หมุนไป
แล้วก็ roll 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 ค่ะ
หมุน สามรอบ หมุนสามรอบ
หมุนสามรอบแล้วก็เวียนนะคะ
อธิษฐาน อธิษฐาน
แล้วก็อธิษฐาน
เฮ้ เออ
ก่อนทานก่อน
<laughs> เอานะครับ อันนี้เป็นทุเรียนนะครับ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ แป๊บ แป๊บนึง อร่อยไหม อือหือ
หอมไหมคะ
หอม
อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ หลังจากอ๋อยังยังยัง
ยังยังยังซ้อมซ้อมซ้อม อืม ก็มันกลิ่นทุเรียนจริงนะ
ต้องถ่ายไปทางเวลาที่
ไม่ทันละ
บล็อกเกอร์รีวิวกินด้วยนะคะมาถ่ายแม่ค้าไม่ได้ feel นะคะ
อืม เฮ้ยอร่อย เฮ้ย อร่อย
เขาจะได้เห็นว่าความ
ไม่ต้องไม่เป็นไร
ใบหน้าหรือว่าความความหล่อเหลาเอาการของคนขาย
เดี๋ยววันไหนเดี๋ยววันไหนไลฟ์สดมาใหม่ดีกว่า เดี๋ยวให้ดูหน้าใหม่นะครับ ร้านนี้
เดี๋ยวจะให้ไปศัลยกรรมมาก่อน
ที่เซ็นทรัลนะครับ นะ ชั้นหนึ่งนะครับ มีงานถึงวันที่ สามสิบ นี้นะครับ
สาม
ยังไง นะฮะ แวะมาชิมกันนะครับ
สามสิบเดือนนี้นะคะ ทุกคนแวะมาได้นะคะ ชั้นหนึ่งเซ็นทรัลพลาซ่าโคราชนะคะ ที่งานตะลอนทัวร์สี่ภาคร้านอาหารร้านดังเรานำมาเสิร์ฟให้คุณลูกค้า เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ร้านป้าแมนไก่อบโอ่งเป็ดอบโอ่ง
ก็มาก็ไปซื้อร้านแต่ป้าแม่ไม่ต้องซื้อร้านนี้ใช่ไหมฮะ
เนื้ออบโอ่ง ค่ะไปคือแวะแวะร้านป้าแมนก่อนนะคะแล้วก็ซื้อของคาวแล้วก็มาซื้อของหวานนะคะ
นะ อ๋อ ได้เลย นะ นะครับ ยังไงแวะมาชิมกันนะครับ ที่ร้าน
บ้านครูขนมโรตีสายไหมทุเรียนค่ะ
บ้านครูขนม นะฮะ ที่เซ็นทรัลนะครับ แวะมานะครับ สวัสดีครับ